Good morning ทุกคนเราจะไปพัทยากันนะคะน้องนาวา Good morning คุณจ้าอาบน้ำแล้วเหรอ Good morning ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ
แล้วเราใส่ชุดอะไรอะคะ
เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ มาค่ะ เราก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ ทุกคนแต่งตัวเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูสาวๆ นี่ค่ะ ใครแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะไปกันแล้วนะ
เรียบร้อย
นะจ๊ะ <laughs> โอเค อะไรคะ
ไม่มีอะไรหรอก
โอ้โห คุณจ้า เตรียมพร้อมเลย เอาผ้าห่มไปด้วยเหรอ มีเด็กงอนด้วยนะเนี่ย มีเด็กงอน เนี่ย เล่นแต่เกมอ่ะ ชื่อคุณเดีย
เดียดูโทรศัพท์เยอะเกินไปนิสัย
เดี๋ยวเรารอพี่ดาวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปกันเลย เย้ ขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนน้องนาวาไปไหนอะคะ อยู่นี่เอง เรากำลังจะเดินทางกันแล้วนะคะ ไปละ เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยา รู้ทัน เมื่อกี้จะถ่ายเด็กน้องดูนิ้ว หรือมีเด็กแคะขี้มูกเหรอ อ๋อ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะคุณเดีย
ไม่เยอะ
<laughs> เราใกล้จะถึงพัทยาแล้วค่ะ
ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่เขตชลบุรีแล้วนะคะ
แล้วเราจะไปไหนกันอะ
ก็เราจะไปถ่ายงานที่ร้านกันใช่ไหมคะลุงนนท์จะไปถ่ายงานที่ร้านแล้วเราก็จะไปเที่ยวกัน
เที่ยว
เที่ยวที่พัทยา คุณจะไม่ดูดนิ้วแล้วเหรอ เร็วๆมาจะเอาไปลงโซเชียล Everybody จะได้เห็นว่ายูนอนดูดนิ้ว อย่างนี้ แต่คุณเดียเหม็นไหมพี่ตาดูดนิ้วอะเหม็นเนาะ <laughs> ไปเดินทางต่อไป เดินทางต่อไปนะคุณจา ไล่หนีเลยกวนประสาทดีนัก
ปรมาจารย์
ใครคนขับ คอยดูหน้าทีใครคนขับ สวัสดีค่ะ คุณบิวสวัสดีค่ะ เออใครคนขับเนี่ย รอแบล็กเมลอยู่เนี่ย สวัสดีครับ ว่าแล้วกวนประสาทแบบนี้ เออ ไม่ออกไปเลยอ่ะ ก็วนอีกสัก100 รอบก็ได้
เอ้า
สวยไหมล่ะ
เดี๋ยวเจอชุดสีทองด้วย
สวยไหมล่ะทุกคน พามากินข้าวก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่มุมอร่อยเขาชีจันทร์จ้าจังหวัดพัทยา <laughs> พัทยาพัทยาไม่ต้องมีจังหวัด
จังหวัดพัทยา บอกแล้วล่ะมันก็ตามกูไป
เนี่ย เห็นไหมว่าเขาเยอะ
จอดข้างล่างเลยรถ
เออ มาจากไหนคะ
ผมเรือครับ
ใครคะ
เรือต้องลงน้ำนะเรือ
ใครถามคะ สวยไหมคะทุกคน นี่วันนี้พามากินข้าวที่มุมอร่อยนะคะ เขาชีจันทร์ที่พัทยาเลย คือวิวดีมากให้ดูก่อน สวยมาก ต้องมา เพราะว่าวิวก็ดีที่จอดรถก็สะดวกแล้วก็อาหารอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะโอ้ยตอนนี้ทุกคนก็กำลังเดินขึ้นไปร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่า พอขึ้นไปข้างบนเราจะเป็นยังไงนะไปเราก็เดินตามเขาไปค่ะ ข้างหลังสวยมาก สวยมากแม่สวย
ครับ นี่รถที่ใช้งาน
ไปค่ะ เด็กๆวิ่งสนุกสนาน ที่นี่น่าจะทำแบบเป็นหินหมดเลย แล้วก็มีโดม สวยๆ จริง ๆ มาอยู่ทั้งวันเลยเนาะ จริง ๆ อยู่ทั้งวันได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าถ่ายรูป3 ชั่วโมงไม่เสร็จ <laughs> สวยมาก มุมถ่ายรูปจริง ๆ เยอะมาก แล้วก็วิวเขาเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะ ใคร เอา
ไกลเปล่า
ผิดร้านค่ะ ตายรีวิวอย่างดีว่าร้านเขาสวยว่าซ่านแต่ผิดร้านว่างั้น ไปค่ะไปย้ายร้านกันฟิลิปปินส์เหรอคะ
ค่ะดูสิคะมอเตอร์ไซค์คนต่างชาติเยอะมากเลยอะค่ะ
อ๋อ
คนไทยก็มา
สวยเนาะเด็กๆเอ้ย โอเคน่าจะถูกทางน่าจะถูกสถานที่แล้ว
อุ้ย
ไกด์ของเรานะคะพาไป
อุ้ ยเหมือนหนังแม่มด
ที่นี่ชื่อร้านอะไรนะน้องนวาได้อ่านไหม ชื่อร้านอะไรไม่รู้
เคอะไรนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เคว่าตกลง
เนี่ยค่ะ K O K
ตก แปลว่าเอ้ยไม่ใช่แปลว่าลงลงหรือเปล่า ไปค่ะขับรถตามเขาไป
เนี่ย
สถานที่มีแต่สวยๆอ่ะ แต่ว่าเรามาผิดวันไปหน่อยเนาะแต่ว่าเรามีแบบ คุณครูมาด้วยหรือเปล่าก็หยุดงานช่วงวันหยุดแรงงานพอดี
มันไม่ได้เหมือนปราสาทโบราณ
เดี๋ยวเราไปชมความสวยของที่นี่ดีกว่าชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เนาะเผื่อใครจะตามรอยนะคะ
มันชื่อเหมือน
ไปค่ะสาวๆตื่นเต้นไหมนั่งรถกอล์ฟขึ้นเขา
ตื่นเต้นจะไม่มีแหละ
ตื่นเต้นสไม่มี
นี่ไง
ไปค่ะ ขึ้นเขา
ขึ้นเขาแล้ววันนี้กับฉันไหม
เอาเอ้ย มีโจร
จอน พี่สิงโต
โจรพี่สิงโต
โจนโตโจนโต
ที่นี่จะเป็นอาหารสไตล์อิตาลีใช่ไหม
อุ้ย
อิตาเลียน
sorry มีหอไอเฟลไหมอ่ะ
เอ้ย
สไตล์แบตเตอเลียน
อิตาเลียนเหรออ๋อสวยมาก
พิซซ่าอย่างแรก
อันนี้เป็นอาหารสไตล์แบตเตอเลียน
แบตเตอเลียน
แบตเตอรี่
ตัดผมไปเลย
ตัดผมไปเลย
อุ้ยสวยอ่ะอ๋อฉันเหมือนอยู่ในคฤหาสน์
ตัดผมออกไปเลย สวยใช่ไหมโอ้ย โอเค ถึงแล้ว
19 15
ไปเด็กๆลงลูก
ไม่ถึงก็ไม่ได้นับไงครั้งแรกในปี2022
ไป โอ้ย ไป สวยมาก อ๋อสองพ่อลูกนะคะเดินตามมา ไปค่ะ
สวัสดีครับ ดีนะครับ
เข้าไปเลยข้างใน ตรงนี้หรอ
นี่หรอไม่เห็นวิวอ่ะ
คนมันเยอะอะคนเต็มไปหมดเลย
ไม่เห็นวิวเลย
นี่นะคะโต๊ะที่เราจะนั่งกัน 20 กว่าชีวิตค่ะ <laughs> ทัวร์อะไรวะเขาเรียกอะไรนะหัวหน้าทัวร์ยืนแรปใหญ่เลยค่ะ ไปแผ่นกล้อง ฮัลโหลคุณเดียหายเจ็บหรือยัง ยังหรอ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะโอเคไหม สไตล์ประมาณนี้นะคะสวยมากจริงๆแนะนำอ่ะถ้าจริงๆถ้าใครจะถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะที่นี่คือเหมาะมากเขาชีจันทร์หาเลยจ้ะมุมไหนที่อยากมาถ่ายคือสวย แล้วต่อไปนะคะเราก็จะดื่มไวน์ค่ะเราต้องชิมนะคะเพราะเขาแนะนำเราต้องชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงเวลาใครถามเราก็จะได้คุยกับเขาถูกนะคะ ไปค่ะรอหาที่นั่งก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยแล้วค่ะ
ดี บอกเลยว่า มาที่นี่นะคะวิวสวยแล้วก็ ไวน์อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง คือบริการก็ประทับใจมากๆเลยคือต้องมาที่วิวสวยมากต้องมาพูดได้คำเดียวว่าต้องมาอาหารนะคะจะเป็นแบบสไตล์อิตาลีเนาะ ต้องมาแล้วแหละ แนะนำต้องมา โอเค ทุกคน กลับแล้วนะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละอาหารก็สไตล์อิตาเลียนนะคือแบบเลี่ยนมาก <laughs> ชอบปูปลาร้าแซ่บๆปรากฏว่า ให้น้องชายเลือกมาแล้วก็ มันก็ลืมถามเขาแล้วมั้ง <laughs> ก็โอเคแต่อาหารเขาอร่อยค่ะสถานที่ก็สวยคือคุ้มแหละไวน์ก็อร่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้วนะคะไป นั่งรถต่อค่ะวันนี้
เนี่ย รถ ผมขึ้นรถก่อนนะ ไว้
ถึงโรงแรมแล้วค่ะเด็กๆก็เล่นน้ำกันเนาะแล้วเราก็อยู่ห้องประมาณนี้ คือดี มีสระว่ายน้ำเลย เออ แล้วก็นั่งกงกันอยู่หน้าห้อง ก็คือดีมากเลยนะ อันนี้จะเป็นแบบโรงแรมมินิมอลอยู่แบบว่าไม่ไกลชายหาดมาก ชื่อโรงแรมดี Living นะคะ มาได้จองได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ บริการก็ดีค่ะ โรงแรมก็สะอาดสระว่ายน้ำนั่ง drink กันอยู่หน้าห้องนะคะ แล้วเด็กๆก็เล่นน้ำไปคือวิวดีมาก กิจกรรมวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย